สวัสดีค่ะ วันนี้กุ้งก็มารีวิวเปรียบเทียบนะคะ กระเป๋าตังชาแนลนะคะ รุ่น Zippy ก็คือเป็นรุ่นฮิตอีกหนึ่งรุ่นคิดว่าหลายๆคนคงที่กำลังแบบมองหาหรือกำลังลังเลอยู่นะคะ ก็คือ Zippy นะคะ อันนี้ก็คือจากแบรนด์ชาแนลนะคะ จากแบรนด์ชาแนลนะคะไปในไซส์ long นะคะ ก็คืออันนี้กุ้งจะรีวิวเปรียบเทียบให้ดูทั้งที่เป็นหนัง Caviar แล้วก็หนัง lamb นะคะเดี๋ยวไปขนาดกันนิดนึงทั้ง2ใบขนาดเท่ากันนะคะ ขนาดจากซ้ายถึงขวาด้านนี้อยู่ที่ 7.7 นิ้วนะคะ จากบนลงล่างอยู่ที่ 4.1 นิ้ว แล้วก็ความหนานะคะ จากซ้ายถึงขวาด้านนี้จะอยู่ที่ 0.8 นิ้วนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นะคะ นี่นะคะ ให้ดูนะคะสำหรับหนัง Caviar หนังก็จะเป็นเม็ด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 แบบนี้นะคะ ซึ่งจะทนต่อรอยขีดข่วนหรือว่ารอยเป็นรอยได้ง่ายขึ้นใบนี้นะคะจะเป็นโฮโล 30 นะคะ ด้านหลังจะมี pocket แบบนี้ให้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนิดนึง ด้านในนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ด้านในจะเป็นโทนสีเลือดหมูสีน้ำตาลอะไรเงี้ย จะเป็น 1 ช่อง 2 ช่องแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีช่องใส่การ์ด 1 2 3 4 นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสแตมป์แบรนด์ชาแนลนะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะ กุ้งกลับด้านมานะคะก็จะเป็นเหมือนกันนะคะ ช่องใส่แบงค์ได้1ใบ อันนี้ใส่แบงค์พันได้นะคะ แล้วก็ใส่การ์ดนะคะ 4 แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็น Make in France นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นช่องซิปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโลโก้นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีสแตมป์ CC ด้วยนะคะ เปิดไปดูกันนะคะ นี่ด้านในก็จะเป็นช่องแบบนี้นะคะ ช่องไว้ใส่เหรียญนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็จะเป็นการ์ดใบนี้จะเป็นโฮโล 30 นะคะ กุ้งไม่ได้เอาโฮโลให้ดูนะคะ เดี๋ยวกุ้งลองใส่แบงค์ให้ดูนะคะ แบงค์พัน ใส่ได้นะเห็นไหมคะ ใส่ได้ง่ายๆเลยนะคะ หรือใครจะใส่ช่องตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวกระเป๋าชาแนลที่เป็นหนัง Caviar แล้วก็ปีโฮโลปี 30 นะคะสำหรับเวอร์ชั่นใหม่นะคะ มาในส่วนของ lamb กันบ้างนะคะ lamb ก็จะเป็นหนังเรียบๆแบบนี้ค่ะ แต่ว่าความผิวสัมผัสหรือความสัมผัสจะนุ่มมือกว่านะคะให้ดูด้านหน้านะคะ เป็นแบบนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้ ด้านบนนะคะ ด้านข้างอันนี้ก็จะเป็นอะไหล่สีเงินเหมือนกัน เปิดเข้าไปนะคะ คือด้านในนะคะ ก็จะเหมือนกันเลยค่ะ จะมีช่องตรงนี้ 1 ช่อง แล้วก็ช่องใส่การ์ด แล้วก็จะเป็นแบรนด์ชาแนลนะคะ ส่วนเรากลับมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น Make in ใบนี้จะเป็น Make in Italy นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ ก็จะเป็นช่อง 1 ช่องนะคะ ใบนี้นะคะไม่ได้มี pocket ด้านหลังนะคะ เพราะว่าใบนี้เป็นโฮโล 22 แล้วนะคะ ใบนี้เป็นของกุ้งที่กุ้งใช้เองนะคะ ก็เลยจะค่อนข้างที่จะแบบมอมแมมเลอะนิดนึงนะคะ ก็สำหรับใครที่อยากทราบว่าจะใช้หนังอะไรดีระหว่าง lamb ดีหรือว่า Caviar ดีเอาจริงๆเลยนะคะ ก็แล้วแต่คนชอบเลยนะคะ ถ้าเป็นด้านบนเป็นหนัง Caviar นะคะ ก็จะมีความทนทานทนต่อรอยขีดข่วนได้เยอะกว่า ส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะมีความแบบนุ่มมือ สัมผัสละมุนมากกว่านะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่เลยนะคะไปละค่ะบ๊ายบายค่ะ